สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้มาหาอาจารย์ใหญ่ครับ ตาทาครับผม ทักทายพี่น้องเฮานะครับตา <laughs>
สบายดี
ครับผม
พี่น้องทั้งหลาย
สวัสดีปีใหม่เนาะตาเนาะ
เออ
ปีหกห้าครับ
ยังอยู่เลยว่าท่านตาย
<laughs>
ฮอดปีใหม่อยู่
อยู่อยู่โดนๆก็นี่นะตา
หน่อย
สิบ่มีผู้เฮ็ดเพนียดให้ พี่น้องนกเขาเฮานะครับ
อยู่อยู่จนตายไปเลย
ครับผม มื้อนี้บ่าวอีสานพาพี่น้องมาเบิ่งเพนียดคือเก่าล่ะครับ บ่ได้มาหาตาดน ตาเพิ่นก็ไปหาตกทกปลาติตาช่วงนี้
อืมหาตกปลา
หาสิดเบ็ดเนาะ ตีปลาช่อนครับผมเซียนเบ็ดอีกท่านหนึ่งเงื่อนนะครับเนี่ย ขันต่อนกก็ต้องมีตกปลาเนาะตาเนาะเป็นของคู่กัน
อืมต่อนกตกปลาก็ถือว่า
ครับผมอันนี้เฮ็ดหยังครับนั่น
เป็นปลาปลอมวะ
ใส่ครับเบิ่งเนี่ย นี่ครับเฮ็ดเองนะครับเนี่ย
นั่นแล้วดอกเฮ็ดบ่ทันได้ แต่มันสิเป็นจังไดดอก้
โอ เขาเอิ่นว่าอิหยังทรงหยังครับเนี่ย
จักท่องเฮีย
ทรงเรือเนี่ย <laughs> เอาเฮ็ดไปเนาะ
อืม
แล้วแต่ผู้มักครับอันนี้ แล้วก็นี่ครับสิ่งที่อยากพามาเบิ่งนะ เป็นเพนียดนี่แหละครับนี่ ตาก็ยังเฮ็ดคือเก่าเนาะครับเนาะ
เฮ็ดคือเก่า
ครับ เหมือนเดิม นี่แหละครับ ไม้พยุง ไม้ดำคือเอาครับผม
แล้วเป็นหมอกเฮ็ด
แต่ว่ามันเป็นหมอกครับตัวนี้ก็งามไปอีกแบบครับ นี่ครับ แก่นสิมีฟังเพียครับหลายเนี่ย มีตัวเดียวนี่บ่ตา
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เหลือเหลือตัวหนึ่งบ่
เดี๋ยวเดียวนี่ละ
บ่ทันได้มีเจ้าของนะครับผม แต่ว่าคันสั่งก็เฮ็ดอีกคือเก่าเนาะตาเนาะ เฮ็ดคือเก่านะครับผมว่าจะสั่งครับ นี่ครับผม ราคาเดตาซ้ำเก่าเนาะ
ของเก่า
พันหาครับรวมส่งพี่น้อง
ตรง
พร้อมใส่งานครับ ตัวนี้กับบ่ทันได้มีเจ้าของนะครับคันสนใจก็ นี่แหละครับบ่าวอีสานขึ้นเบอร์ไว้ให้ตามนี้นะครับผม เบอร์ตาทาครับซื้อเพิ่น อาจารย์ปรมาจารย์ด้านเพนียดครับ ด้านกรงนก น้ำหนักเบาครับนี่ตัวนี้ ผมว่าบ่ฮอดโลหรอกครับนี่ สิอยู่ในราวประมาณ เจ็ดแปด ขีดนะครับไปหาโลนี่แหละแต่บ่เกินนี่หรอกครับบ่เกินโลครับผม
ถึงดอกประมาณเจ็ดแปด
บ่ถึงครับนี่เบาๆเบาครับพี่น้อง เฮ็ดนี่แหละครับลวดลายเนาะ กล้องอาจจะบ่ชัดปานใดครับ นี่แหละเนาะขาวๆครับคดสปริงให้ย่างแข็งนะครับผม แข็งบ่แข็งก็ยกขึ้นมันก็ขึ้นน้ำเนาะพี่น้อง แข็งเลยครับนี่ ด่างกับบ่ทีบ่ห่างครับเฮ็ดให้พอดี นะครับแต่บ่ค่านกเขาชวานะครับ นี่ครับ ตาเราก็เฮ็ดอันนั้นเล่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินนี่ครับ
เฮ็ดอิหยังก็กบปลอม
ปลาปลอม
ปลาปลอมไปหาสิทธิ์ปลาคอนะครับผม ตกปลาช่อนนะครับผม อาจารย์ท่านใดที่มักตกปลาก็น่าจะรู้กันดีครับ นี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ สนใจอย่าลืมครับ แล้วก็อย่าซ่าครับผม รีบโทรครับผู้ใดโทรก่อนผู้นั้นได้เนาะตาเนาะ
ถอดตัว
ครับของดีๆสวยๆครับนี่ นี่ครับตาห่างให้เบิ้งนะครับเนี่ย ห่างให้เบิ้งนะ มันกลไกมันดีป่ะนี่ครับ ค้อนก็สิประมาณนี้เนาะตาเนาะ
เออ
เดี๋ยวให้ตาฟาดเบิ้งนะยกยกยกแล้วฟาดแล้วด่างมันสิไปถือพื้น ให้ตบให้เบิ้ง
อ่าอยากเบิ่ง
ให้ตาตบให้เบิ้งครับมันสิไววะ พุ่น
อยากเป็นไว้บ่ต้องถาม
นะครับ สุดยอดครับ ขันมองนี้มันฝืดก็หยอดน้ำมันเนาะตาเนาะ
แม่น
หยอดน้ำมันอยู่เรื่อยๆนะครับนี่ซื้อนี่มองไล่กาเก็ดหรือว่าอหย่างนี่กลไกมันนี่ครับ
ตัวหลอด
ตัวนี้แหละครับมันเห็นในฝืดนี่
แม่นเกิดกินเมียงมากกับฟืด
ขันมันนั่นก็หยอดน้ำมันนะครับผมเรื่อยๆครับหมู่ผมก็เฮ็ดจังซั่นครับ
ปาดเลยเลยอย่างนั้นปาดออกเลยทันทีห้าม
แล้วก็มีมีหยังให้ชมอยู่ก็ตามีนกบ่
นกนั่นพันนี่เลย
เป็นนกของทีมงานครับ
เออ
ของทีมงานตานะครับ ขันอยู่ครับฟังเด้อ
ห่วย
นะครับ
สองคุกหอย
สองกุกหอยครับ ก็หนึ่งกุกไปหาสอง
คู่อ่าง คู่อ่างสองควมก็เป็น
โอ้มีคู่อ่างอีก
เออควมหนึ่งสองควมมาละอ่าง
ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันในใกล้ครับผม เดี๋ยวอยากให้ฟังเสียงขันโยนก่อนนะครับขันแรก
มีอ่างพร้อม
นั่น คำหนึ่งสองกุกคำหนึ่งกุกหนึ่ง นั่นคำนี้กุกหนึ่ง คำนี้สองครับสลับกันนะครับ อืมลูกเล่น ตาเอาจดให้เบิ่งบ่ได้บ่
ฮะ
จดให้พี่น้องเขาเบิ่งเพราะมันให้เพิ่นรู้ว่ามันมีคู่อ้างแท้บ่
นี่เห็นมันคู่เดียวมันมันกับว่าคู่อ่างควมหนึ่งเด้อ
นั่นละเอาเอามาจดเบิ่งแน่ตา ถ้าเทียมีพี่น้องสนใจครับนกต่อได้ครับนี่ ราคากันเองครับ
สามปี
นกสามปีครับผม ขายบ่แพงเนาะตาเนาะ
งาน
หนึ่งเท่าบ่รวมทรง หนึ่งใบเท่าเฮานี่ไหม บ่รวมทรงกันบ่ เดี๋ยวเบิ่งจดคู่กันครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวใกล้ครับ ว่าอยู่คู่อ่างบ่นะครับผมเดี๋ยวบ่าวอีสานบ่อยากไปไกลปานใด ถ้าฟังเบิ่งครับ อ่างบ่ตลอดบ่ตา
ครับให้จะหนึ่งกับคนหนึ่งให้จะหนึ่งกับสองจริงไหม
แต่บ่มีทุกเทีย
รอ
โอ้ นั่น มีอ่างอยู่ครับมีอ่างอยู่ว่างหัน
นกตัวนี้ก้อยขาดตัวนี้
อันนี้นกตัวหมานั่นบ่นี่
อืมอุ้ยเล็บเสียตัวนี้
นี่ครับตัวที่ไปต่อกับบ่าวอีสานครับที่ได้นก ตาดนแล้วล่ะเนาะตาเนาะ
อืม
ช่วงเขาสีเหลืองเฮ้ยเหลืองไว้ก่อน ช่วงนั้นแล้วเนาะ
ไปนั่นก็บอกกี้กระดาษตัวนึงนี่
นะครับ จวดครับนะ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนนะครับ จวดจวดเลยครับตัวนี้
ของเขามีอ่าง ต้องเดียว
นี่ครับ
มีสอง
มีความแหน่บ่ตา มีคาล้มแหน่บ่ คาล้มห่างๆเด้อพี่น้อง
โดนโดนนี่สินี่
ตาว่าคาล้มห่างๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆเนาะ เบิ่งโตตนของนกครับ สิบินแน่บ่ล่ะพี่น้อง นี่แหละครับนกอะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดชอบก็ สกิดครับบ่แพงครับ หนึ่งเท่าครับผมบ่รวมส่งนะครับ เดี๋ยวบ่าวอีสานเสียวเป็นผู้ไปส่งให้ครับ ถ้าสนใจนะครับผม เบอร์โทรตามนี้ครับ โทรมาได้เลยนะครับผม นี่ละพี่น้องนก นกผู้เฒ่าขายบ่แพงหรอกครับ มันดินแน่เนาะพี่น้องโอ้ย จะเอาลงมาให้เบิ่งชัดๆดีกว่านะครับ มันแปลกหนาครับมันก็เลย ดิ่นแน่เดี๋ยวมันก็นิ่งครับเดี๋ยวถ่าจักหน้อยครับ โอ้ ข้ามแม่ดำปือๆอยู่
มันหลาย
นี่แหละครับผม เป็นกุ๊กหอยเนาะตาเนาะ
อืมของ
มีอ่างคำสองคำเนี่ยพี่น้อง คำแรกคำสองครับ แต่บางที่อาจจะบ่ถูกเทียครับ
อาจจะว่าทุกเทียคือว่า
ครับ เป็นนกของทีมงานเนาะเพิ่นว่ามันเป็นจังไดก็ตา
หลายเป็น
<laughs> มันหลายครับ
มันคือมันหลายตัว
ก็เลยเอามาให้ตาเลี้ยงซอยแต่ว่าตาก็เลยสิแบ่งครับ เพิ่นก็ว่าอยากขายนำเนาะตาเนาะมาเทียมีผู้มักก็สิขายนำครับ ก็แบ่งกันไปเล่นครับผมเพราะที่ อาจารย์ท่านใดกำลังหานกต่ออยู่นะครับผมหมานจังใดบ่าวอีสานบ่รู้นะผมต้องลองเบิ่งนะครับเพราะว่าบ่าวอีสานก็ ท่านได้เคยไปเห็นนกตัวนี้เล่นครับ ตาก็ว่าเป็นนกต่อแหละครับ
หมดเลย
ได้นกเฉลยจากเทียไปเนี่ยตา เขาว่าหมานว่าสั่นพี่น้อง ตาว่าไปต่อเทียเดียวบ่ อืม นี่แหละครับนี่นกอ่ะ เบิ่งเอานะครับผมหาเทียมัก บ่าวอีสานก็มารีวิวให้ครับมื้อนี้ บ่มีคลิปลงน้ำล่ะพี่น้องก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ บ่ได้ไปต่อนกเลยนะครับช่วงนี้ ค่ายากครับเฮ็ดแปลงเฮ็ด จักสิคือบ่ดอก เฮ็ดเฮ็ดได้ตาเดี๋ยวนี้ เฮ็ดเฟี้ยงนะ เฮ็ดเฮ็ดเฟี้ยงเลยผม
เที่ยง
อยู่เฮียนนั่นแหละ แต่จักสิคือบ่ดอก
มันจะเป็นหยัง
มันจะเกิดให้บ่
เกิด
นี่ถามตาเบิ่งว่าตาเนาะเขาว่านกอิหยังจังใดบ่ประวัติการเป็นมา
เขาก็ว่านกหมานเขาดันละ
ครับ จักปีเหรอนกตัวนี้
สามปีว่า
สามปี
ต่อต่อมาเนี่ย
นกเฉลยก็สิพ่อมีอยู่เนาะตาเนาะ
อืม
น่าสิพ่อได้อยู่ครับ นี่แหละครับเบิ่งเอา นกก็ตัวใหญ่เติบครับ นั่นนั่นขี่ใส่อีก
<laughs> มันหูจักว่าเตียงมานี่ผู้ใดนี่
ตาเอาไปต่อจากเทียไปก่อน
เพียเดียว
เอาไปเทียเดียวคันอยู่
ขันดีพอ
อืม นี่นกเขาป่ะครับ
เขาก็วนอยู่เด้ล่ะ
อ๋อ
เขาอยู่เด้เขาข้าวหนึ่งวะเอ้ยนกบ้านเฮาเนาะ
ครับ
นี่คือว่า
โอ้ยขันใส่บ่ถึงหม่องก็บ่เข้าเด้พี่น้องบ่ว่าแต่สินกหมานเด้
แม่น แม่นดี
โตมันหมานก็ ขันใส่บ่ถึงหม่องนกปานก็บ่เข้านะครับผม
ก็จะไปใส่ของมันว่าไม่ไปใส่เลยเงี้ยสั่นเนาะ
นี่แหละครับนี่
ไปใส่เลยตัว
เบิ่งเอาครับผม อาเทียมักเนาะตาเนาะ
แม่น
นี่แหละครับถึกถือครับผม บ่รวมทรงนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับผม ส่วนพี่น้องกลับไปโยหมองนำเลยครับ จวดดีครับผม ขันเลียกเลยนะครับ กลับมาเบิ่งพะเนียดเฮาต่อครับนี่ ก็ตามนี้แหละเนาะตาเนาะเฮ็ดคือเก่า
อืม คือเก่า
แต่ว่าไม้ตัวนี้มันอันมันมีหมอกครับก็เลยเฮ็ดนะครับแต่ว่าขันหมูดำก็ยังเหลืออยู่เนาะตาเนาะ
เดี๋ยวว่าเขาได้สอยวะ
เหลืออยู่ท่านได้สอยครับข้าเทียมีผู้สั่งจังสิสอย แม่นบ่ตา
อืม
ครับผม จังได้ก็สนใจก็โทรมาเนาะตาเนาะ
เออ
เบอร์โทรโทรหาตาเลยครับสิสิสั่งแบบใดก็แต่ว่าสองชั้นเฮ็ดบ่นี่
บอก
สองชั้นบ่เฮ็ดเนาะเฮ็ดแต่ชั้นเดียว
ไม่บ่พอ
ครับผมไม่บ่พอครับไม่ก็สิยาวส่ำนี้เนาะตาเนาะ
แม่น
เท่าใดนี่ ตาวัด
บ่ได้วัดซ้ำบัดนี้ประมาณ
เจ็ดสิบบ่
ประมาณนี้แหละ
เจ็ดสิบอยู่ดอกนี่เจ็ดสิบแปดสิบพุ่นละนี่ยาวเลยครับนี่ แล้วแต่ผู้มักครับ สั่งได้ สั่นก็เฮ็ดได้เนาะตาเนาะ
เฮ็ดได้
แล้วแต่ชอบครับแต่ว่าเน้นชั้นเดียวครับของตานะครับผมแต่ว่าไม้ก็เป็นไม้ที่ว่าหายากเนี่ย ราคาแพงเนี่ยครับ ราคาก็สิ เลยแพงกว่าจักหน่อยครับนี่ครับไม้ดำแต่ตัวนี้มันติดหม้อครับ เอาจังไรก็สิเอาไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะตาเนาะ
อืม
ตาเพิ่นก็เฮ็ดคือเก่าแหละครับผม
คือเก่า
ครับสุดท้ายนี่ก็สิเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับผมสนใจนกก็โทรมาหาตาก็ได้โทรหาผมก็ได้ครับขึ้นไว้ให้สองเบอร์นะครับ
อืม
สำหรับมื้อนี้ก็เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะตาเนาะ
อืม
ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชมนะครับผมสุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับผมสำหรับมื้อนี้ผมกับตาขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ